Good afternoon, parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับลูกๆ วิชาภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะอยู่ที่หน้า 41 นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับลูกๆ นักเรียนครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนนะครับในหน้าที่ 41 ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคัดคำศัพท์และอ่านนะครับ ตรงนี้คัดคำศัพท์และอ่านในหน้าที่ 41 ตรงนี้นะครับคำศัพท์จะมีอยู่ทั้งหมด 6 คำนะครับลูกๆ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับ ใน 6 คำนี้นะครับ จะมีคำว่าอะไรบ้าง แล้วก็แปลว่าอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับคำที่ 1 ครับ hen แม่ไก่คำที่ 2 pen ปากกาคำที่ 3 men ผู้ชายหลายคนคำที่ 4 ten แปลว่า 10คำที่ 5 bed เตียงนอนคำที่ 6 beg คำนี้แปลว่าขอนะครับลูก ทีนี้ตรงนี้นะครับเราจะมาอ่านอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เราจะมาทำด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ตัวอย่างไป 1 ข้อนะครับ ด้านหลังตรงนี้ว่าทำกันยังไงนะครับ โอเค one two three read together. Hen แม่ไก่ pen ปากกา men ผู้ชายหลายคน ten 10 bed เตียงนอน beg ขอ ทีนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าคำศัพท์ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในหัวข้อด้านหลังทำกันยังไงนะครับ เหมือนครั้งที่ผ่านๆมาที่ครูเคยสอนเลยนะครับครูให้ตัวอย่างคำที่2นะครับ นักเรียนก็คัดเลยนะครับคำว่า pen นักเรียนก็เขียน pen ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วแปลนะครับว่าปากกาทีนี้ครูให้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับคำที่ 4 นะครับคำว่า ten นะครับนักเรียนก็เขียน ten ก่อนเลย T E N ten แล้วแปลนะครับก็คือ 10 นั่นเองนะครับลูกๆ ทีนี้ในหน้าที่ 41 ตรงนี้นะครับ นอกจากด้านบนแล้วเรายังมีด้านล่างอีกนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับว่าด้านล่างนะครับเขาให้เราทำอะไรนะครับ ลูกๆพร้อมแล้วไปกันเลย ต่อมานะครับลูกๆในหน้าที่ 41 นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับนักเรียนดูนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 8 คำนะครับ เดี๋ยวฝั่งด้านหน้าตรงนี้ที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียน 2 ข้อนะครับ แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนอีก 2 ข้อนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูกันเลยนะครับ ในด้านล่างของหน้าที่ 41 ตรงนี้นะครับลูกๆ ทีนี้นักเรียนดูนะครับ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนในข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 hen นะครับคำนี้ hen hen ตรงนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้ แม่ไก่ นักเรียนก็เขียนไปเลยลูกว่าแม่ไก่นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูต่อครับนักเรียนครูจะให้อีกหนึ่งข้อนะครับ ตัวอย่างคือข้อที่ 5 ten ten ในที่นี้คือ 10 นั่นเองนะครับ ลูกก็เขียนแปลเลยครับ 10 โอเคครับทีนี้ต่อมาเรามาดูด้านหลังแปลเป็นภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ ทีนี้ครูจะให้ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ข้อที่ 4 นะครับ โอ้ ข้อที่ 4 นี่เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ 10 ภาษาอังกฤษก็คือ ten นั่นเองนะครับนักเรียนก็เขียน ten เลยครับลูก T E N ten ต่อมาครับอีกข้อหนึ่งในข้อที่ 6 ครับปากกา ปากกาภาษาอังกฤษคือยังไงเอ่ย pen นั่นเองนะครับ โอเคเก่งมากครับลูกๆ ทีนี้นะครับเหลืออีกอย่างละ 2 ข้อนะครับตรงโทษทีนะครับ เหลืออีกอย่างละ 6 ข้อนะครับ ฝั่งด้านหน้าก็เหลือ 6 ฝั่งด้านหลังก็เหลือ 6 นะครับ ทีนี้นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ นักเรียนต้องทำเองนะครับลูกนักเรียนก็ต้องจำด้วยนะครับ แล้วก็เราจะได้สอบปลายภาคกันแบบว่า เจอคำศัพท์คำไหนนักเรียนก็สามารถกาได้เลยนะครับ ตรงนี้จะได้ไม่ยากนะครับลูกๆสำหรับวันนี้ตรงนี้นะครับ ในหน้าที่ 41 ตรงนี้นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถทักมาสอบถามครูได้โดยตรงเลยนะครับลูกๆสำหรับวันนี้นะครับ See you again next time. Goodbye.